สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trending Now โอ้โห
Now โอ้โหผมนี่เพลิดเพลินเลยเมื่อกี้ดู
ทำไม
ครั้งแรกในการเข้าโลโก้ใหม่ฮะเพลิดเพลินชมกับความงามสีเขียวตัดกับเทศกาลโอ้โหเป็นไงฮะ
เอ อ คือเมื่อกี้แอบเต้นไปตามเพลงนิดนึงเนาะเลยลืมดูโลโก้เลยของเรา
อืม เออผมชมโลโก้อยู่ความงามโอ้โหเป็นครั้งแรก
อ๋อ
เออ
เออ ของเราเพิ่งเจอเนาะเพิ่งเจอโลโก้นี้ครั้งแรกใช่ไหมเออเพราะก่อนหน้านี้เป็น
ใช่ฮะ ครับนี่วันนี้ ใส่เสื้อมาครับทีมชาติไทย
อืม ทำไมครับ
วันนี้ครับมีคิวทำการแข่งขันกับสิงคโปร์
เออเป็นเป็นรอบคัดเลือกใช่ไหมพี่นพ
นี่ นัดสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โห
จะได้ไปบอลโลกหรือไม่ได้ไปก็ยังอีกยาวไกลแต่รอบนี้ถ้าชนะสิงคโปร์
อ้า ว อืม เป็นยังไง
ก็ยังไม่ได้ไป
<laughs> ทำไมล่ะ
ต้องรอลุ้นระหว่างทีมชาติเกาหลีใต้กับ
อ่า
ทีมชาติจีนที่จะแข่งก่อน
อ่า
ทีมชาติไทยหนึ่งชั่วโมงฮะ
เดี๋ยวประเด็นคือ
ประเด็นคืออะไรครับคุณณัฐอรมีสิทธิ์
ที่คุณนพรุจกำทองบอกว่าต้องรอลุ้นเกาหลีใต้กับจีน
อ่า
อันนี้เราต้องลุ้นใครให้ชนะ
ต้องลุ้นเกาหลีใต้ให้ชนะจีนเยอะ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 ด้วย
อ่า เยอะๆด้วย
ใช่
แล้วเราของเราล่ะ เราเราต้องยังไง เราต้องชนะสิงคโปร์แน่นอนอยู่แล้ว
ไอไอไอต้องต้องชนะอยู่แล้วต้องชนะสิงคโปร์ให้ได้ก่อน
อืม ลูกเดียวเลย ต้องชนะลูกเดียว
ไม่ได้ ไม่ได้ครับมันมีเงื่อนไขหลายอย่างฮะ
โอ้โห
เกาหลีใต้นี่ต้องชนะจีนสมมติว่าเกาหลีใต้ชนะจีน หนึ่งศูนย์
อืม
ไทยต้องชนะสิงคโปร์สามประตูต่อศูนย์ถึงจะเข้ารอบ
ฮะ
แต่อย่าลืมนะครับว่า
ครับ
เกาหลีใต้นี่การละครนะเกาหลีใต้การละครนะ
เออ อันนี้ก็ไม่รู้สิ
เอเชียนคัพเคยสร้างผลงานมาแล้วนะครับเสมอมาเลเซีย
ไหนเล่าสิ
นี่ เสมอมาเลเซียเพื่อจะไม่ไปเจอกับญี่ปุ่น
เออ อุ๊ยแรงอ่ะ
นี่นี่แต่ต้องระวังให้จงหนักแต่ประเด็นคือแข่งก่อนประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง
อืม
ไทยเตะหนึ่งทุ่มครึ่งที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ครับผม
ถ้าผมไป
อืม
ราชมังคลากีฬาสถานคิกออฟปี๊ดดูเวลาผ่านไปหกเอ้ยหนึ่งชั่วโมง
เออ
จีนเสมอเกาหลีใต้อยู่โอ้โหผมไม่อยากจะเชียร์เลยไทยสิงคโปร์
โอ๊ยเสียงเสียงหายเลย
<laughs> เสียง่ายเลย
เอ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามันเป็นลูกกลมๆไง
ถ้ามี มีลมอยู่ข้างใน
เออ ลูกกลมๆ
อ่า
มีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้พี่นพอย่าพึ่ง
ครับผม อืม
เราอย่าพึ่งท้อพึ่งถอยนะ
ครับ
คืนนี้มาช่วยกันส่งใจแรงใจแรงเชียร์ให้ไทย
จบรายการเราเนี่ยนะฮะไปเลย
ถูก
YouTube ที่ว่าจากช่องเราเนี่ย
อืม
NBT Connext
ครับ
ลบออกแล้วก็เขียนว่าช้างศึกปุ๊บเขาก็จะมีถ่ายทอดสดเลย
อ่าเขามีถ่ายทอดสดด้วย
เออ ชมฟรีอย่าไปชอ
อ๋อ
อย่าไปชมผ่านช่องทางธรรมชาตินะครับ
เออ ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พวกนี้นี่คือไม่ได้
ช่องทางธรรมชาตินี่คืออะไร ตามแนวตะเข็บชายแดนเงี้ยเหรออ๋อ
ไอ้พวกลิงก์เถื่อนเงี้ยไม่ได้นะไอ้พวกนี้เนี่ยการพนันทั้งนั้น
เออ
โอ้ยถือว่าเป็นโอ้ตัวทำลายนะกีฬาอะไรต่างๆไม่ได้เลย
อุ้ย รัฐบาลเขาเอาจริงนะคุณผู้ชม ใครไปเรื่องของบอลเถื่อนอะไรนู่นนี่นั่นเออ
เอาจริง ไม่ได้เลยการพนันเนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหนะ
โอ้โห นี่วันนี้คือ เตรียมตัวจะไปดูที่ไหนครับเนี่ยเสื้อ
ผมเตรียมไปเลยราชมังคลากีฬาสถาน
จริงปะ
ผมก็กะว่ารอดูสถานการณ์เกาหลีใต้กับจีนก่อน
อ่า
ก็ร้านปลาเผาอะ <laughs> แวะปลาเผาไปก่อน
<laughs> หิวด้วยแหละ
หน้าราม
หิวด้วยแหละเออ
ยอมใจไปก่อนเลย
บัตรมันเต็มเร็วอ่ะหมดหมดเกลี้ยงเลย
อ้าวผมซื้อ ผมซื้อก่อนผมดูอ่าดูแล้วว่านัดนี้มีผล
อ่าโอ้โหมีหน้าล่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเดี๋ยวจบรายการปุ๊บไปเลยออกเลยทันที
ผมก็ซื้อไว้ ไปเลยห้าโมงปุ๊บไปปั๊บ
โอ้โหอ่ะ
อ้าววันนี้มีอะไรเนี่ยฮะ
ฝากฝากเชียร์ด้วยละกันนะ วันนี้มีกลืนน้ำลาย
โอ้โหกลืนน้ำลายเลย <laughs> ไอ้ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ก็คุณบอกว่าปลาเผาอ่ะ
อ๋อ อ๋อจะไปหิวซะแล้วเย็นๆใช่ไหม
ฉันก็หิวดิ เออ
ปลาเผาหน้ารามอร่อยนะ
จริงเหรอ
อ๋อแต่
เออไปด้วยดิ <laughs> ติดรถไปด้วย
แต่อย่าลืมนะวันที่ยี่ยี่เอ่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ทำไม
ของเราเนี่ยนะ
อันนี้คือน้ำลายเหมือนกัน
อันนี้นึกนึกนึกที่จะพูดอยู่
โอเคโอเค
NBT Connext ของเรานะมีทอมดันดีมาเล่นนะ
ทำไมคะ อ่า
ไก่อบโอ่งนี่ได้นะ
ไก่อบโอ่ง
ได้นะ อร่อยนะ
เฮ้ยนี่ทีมงานเราบอกว่าอร่อย
โอ้ อร่อยนะ ใช้
เออ
ใช้ฟางอบอย่างดีนะ
อืม
ใช้ฟางที่
import
ควายเพศเมียไม่รับประทานแล้วถึงจะเอามาอบไก่นี่
อันนี้อันนี้ดีจริง
ดีจริงอะ
อ๋อ
ไก่นี่นุ่มเลย
อ่า
กัดเข้าไปเลือดยังติดนี่ <laughs> เป็นไงใครจะมาดูทอมดันดีอย่าลืมกินไก่อบโอ่ง
เออบัตรคอนเสิร์ตเป็นยังไงตอนนี้ฟรี
ฟรีครับติดต่อที่พี่พินโยเลย
อ่า
พินโยลุงสมัยโทรไปพี่โยบัตรใบหนึ่งได้เลย
คุณต้องบอกสิติดต่อได้ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเออ
กระจายเสียงแห่งประเทศไทยแต่ถ้าใครมี
อืม
มาดูแล้วมีบัตรแล้วอดท้องไว้
ครับ อ่า
กินไก่อบโอ่ง
อ่ากินไก่อบโอ่งหน่อย
ข้าวเหนียวก็นุ่ม
จ้า
ไก่ก็สุกๆดิบๆอ่าเข้าท่าเข้าทาง
เออ <laughs> เอ๊ะกินเสร็จปุ๊บไม่ได้ยินพี่ทอมดาดีร้องเพลงแล้วนะ
นั่น โอ้โหทำไมฮะ
หูดับครับ
โอ้ยจะไม่ต้องห่วง ร้านนี้นะฮะผมรับประทานประจำ
เป็นยังไง
หนังกรอบครับออกจะไม่ไหม้นิดหนึ่ง
อ่า อ่า
ข้างในนี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าจุยซี่
จุยซี่
จุยซี่ เลือดจมเลยกันนี่
ไป ไปเรื่อยแล้วนี่เดี๋ยวไม่ทันได้พูดเรื่อง
เอา เอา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 เข้า training อะไรนะคลิป
ไอ้นี่เลย
แรก
Trending Now เออมีไวรัลโอ้โหพี่นพ
อืม ครับผม
คลิปนี้พี่ต้องเป็นคนพูดแล้วแหละ
ว้า
ชอบเหลือเกินเนี่ยชอบพวกนาฬิกงนาฬิกาเห็นบ่นอยากได้อยากได้
โอ้โหดูเดี๋ยวไม่มีสักอันเลย <laughs> โอ้โหอ้าว
อ่ะคลิปนี้มันเป็นยังไง
นายครับขอทีมงานขึ้นคลิปหน่อย
เออ
อ้าว นี่เอ้าทำไมเขานะ
อ่ะ เราอธิบายก่อนละกันนะคะมันเป็นเอ่อคลิปคลิปหนึ่งเนาะก็คือเป็นมีอินฟลูเอนเซอร์
อ่าครับ คนไทย
ที่เป็นใช่คนไทยสายแต่งรถนะคะชื่อน้าแจ่ม
ครับ
เอ ซี เนาะ
อ๋อนะแจ่มเอซี
ใช่เขาได้ออกมาโพสต์ค่ะทุกคนก็คือเขาไปเที่ยวที่เยอรมัน
โอ้
ทีเนี้ยไอความเยอรมันเนี่ย
อ่า
อ่ะ ไปเจอโจรจ้ะไม่ใช่โจรมีทุกมีทุกประเทศพี่นพนี่เจอโจรเยเยอรมันพี่
อ่า เยอรมัน
ใช่
เย
ฉกอะไรรู้ป่ะ
ฉกกระปกหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> ฉกอะไรอ่ะ
ฉกนาฬิกา
อ๋อนึกว่างูออกจากขยะไงฉกกระปกอ่า
แหมไม่ใช่นี่ที่เห็นก็คือภาพที่เขาโดนกระชาก
อืม เออ
เนาะกระชากเออนาฬิกา
ครับ
ประเด็นคือนาฬิกาเนี่ยคงคิดทุกคนคงคิดว่าโอ้ยมันจะสักเท่าไหร่
เออ
หกล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
ว้านาฬิกาอะไรหกล้านเนี่ย
อ้าวยี่ห้อปาเต๊ะ
อ๋อปาเต้แพงหกล้านน่ะ
ใช่ ปาเต๊ะฟิลิปใช่ไหม
ใช่
เออ
ถ้ามีปาเต้ฟิลิปมีปาเต้ลิซ่าแล้วก็มาปาเต้
อะไร
<laughs> ไอ้นั่นชื่ออะไรวะ
ค้างไปเลย
ไอ้ไอ้อะไรได้
มั่วไปเลย ค้างไปเลย
สีเทาไอ้ตัวเด็กๆอะ
เออ
ที่เล่นมายากลอะชื่ออะไรนะ
ไปเรื่อย
สำลีสำลีปาเต้สำลี
ไปเรื่อยอ่ะ เขา
<laughs> ปาเต้สำลีแม่
ไม่มีใครอยากจะตบมุกกับคุณแล้วเนี่ย
แม่ cameraman นะผลหาตัวโยกเหรอ
เอออ่ะเขาบอกว่าเนี่ยน้าแจ่มอ่ะคือไปเจอโจรเยอรมันกระชากนาฬิกาพี่นพ
นะแจม อ่า ครับ
นาฬิกาเนี่ยราคาหกล้านคุณผู้ชมเป็นยี่ห้อปาเต็กฟิลิป
เออ โอ้
เนาะทีเนี้ยเขาบอกว่าโดนกระชากเนี่ยอยู่แถวโบสถ์เซนต์พอล
อือหือ
นะคะ
พอนี่ฮึบเลยนะ
<laughs> กินไก่อบโอ่งมา
<laughs> ฮึบเลย
กินไก่อบโอ่งมาแล้วเขาบอกว่าพอกระชากขาดแล้ววิ่งหนีเนี่ยก็ไม่สามารถตามได้ทันแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อ่าอ่า โอ้ อ้าวครับท่านผู้ชม
อันเนี้ยเป็นโอกาสของเราแล้วหรือใครก็ตามที่อยู่ที่เยอรมันนะคะ
ครับ
เขาบอกว่า ตั้งรางวัลให้คนช่วยเหลือใครที่สามารถจับโจรได้หรือว่านำนาฬิกากลับมาให้เขา
จับโจรได้ อืม
รับไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
โอ้บ้า
เส้นทางเศรษฐีของเรา
โอ้โหใคร
ประเด็นคือต้องหาเงินซื้อตั๋วเครื่องบินก่อน
ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเยอรมันก่อน วันนั้นอย่าว่างั้นงี้เลยอย่าว่านะแจ่มเลยผมนี่โดนกระชากสร้อยนะ
เออ ทำไมทำไม อืม
สร้อยคอทองคำอะ
เป็นยังไง
ไปในที่ตลาดอะโจรกระชากไปเราก็ตกใจสักพักโจรวิ่งมาต่อยหน้าผมอีก
เออ ทำไม
ใส่ทองปลอมมาดิโอ้โถเอ้ย
<laughs>
แม่
อ๋ออันอันอันนี้เส้นที่อยู่ที่ข้อมืออะไรอย่างงี้คือ
ก็ยังนี่โจรเอามาคืนนี่แหละ
เอาโถ พระคุณขนุนหนังเนาะเออแล้วเขาบอกนะว่าไปไปเยอรมันหรือไปที่ไหนก็ตามเนี่ยต้องระมัดระวังนี่ขนาดเขาระวังตัวตลอดนะเพราะรู้ว่าเออมันมีมันมีโจรมีอะไรแบบเนี้ย
เออ แฮ่ ระวัง เออ ใช่
คลาดสายตาแค่ห้านาทีเท่านั้นคุณผู้ชมโดนกระชากไปเลยอืม
เออ ใช่อย่าง ที่ฝรั่งเศสนี่ถือว่าหนักเลยนะ
ถูก ใช่
ใครที่ไปถ่ายที่หอไอเฟลนี่ต้องระวังพวกกระโปรงกระเป๋านี่นะ
ใช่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 
มีจอมเจอรูแปงอะ
เออ อ๋อ
เอาในในหนังไม่เคยดูเลย
รู้จักแต่ขนมปังอะ
<laughs> นั่นมันเลอแปงเออ
<laughs> เอออ่ะคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะ
นะอย่าเห็นไหมอย่าประมาทนะฮะ
อืม
เพราะว่าใครจะคิดว่าโอ้มาเที่ยวฝรั่งเขาถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทยไง
ใช่
ไม่ค่อยมีหรอกขโมยกระโจรอะ
นี่มันมี
ที่ยุโรปนี่ต้องตัวดีเลยอะ
เออ
อังกฤษนี่นะไปดูบอลพรีเมียร์ลีกนะของหายกันหนักต่อนักนะ
อ่า อ๋อนี่แสดงว่าไปมาหลายต่อหลายที่แล้ว
เออ อ่านอ่านข่าวเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยไปหรอก
แต่เขาบอกว่าเวลาฝรั่งมามาเที่ยวเมืองไทยอ่ะเขาชอบนะ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
ขนาดเอ่อไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะ จอดทิ้งไว้ หมวกกันน็อกวางอยู่เสียบไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรกุญแจมอเตอร์ไซค์อ่ะ
กุญแจ
ยังไม่หายเลยทุกคน
ใช่เออเหมือนกันตอนเด็กๆอะผมขี่ขออนุญาตนะครับ เอ่อเวฟอะ Honda Wave ร้อยอะ
อ่า
เสียบกุญแจรถก็ไม่หายนะแต่หายไอ้ไอ้โลโก้ตรงไอ้เนี้ยไม่รู้มันเอาไปทำอะไรนะไอ้
เออ <laughs>
จะใครยุคยุคผมอะหายนะเวฟร้อยอะ
อายุพี่เมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้ว
ไม่ใช่
<laughs> ช่วงนี้ก็
น้ำพลน้ำพลอยู่ทุกยุคเลย cameraman อะ
เออ เอาก็พอๆกับพี่แหละ
แกแกขี่ตั้งแต่เมดร้อยอะ
<laughs> ใครรู้จักบ้างเมดร้อยทันกันไหมอ่ะ
เออ
เออ เอ้ยแต่ว่าน้องก็ทันอยู่นะ
อ่ะ ทานอะไรฮะ
เมดร้อยหรือเปล่า
อ๋อ โอเค
ทันหรือเปล่าเอออ่ะคลิปต่อไปเป็นยังไงพี่นพ
อ้าว อ้าวผมแล้วเหรอ <laughs> เมื่อกี้บอกว่าผมไม่ไอนาฬิกา
ก็คุณสิ แบ่งกันพูดบ้าง
อ้าว น้ำจิ้มด้วยนะพ่อหวานหยดย้อยนี่
เออ <laughs>
เป็นไงเข้าคลิปสุดยอดอ้าวขอวิดีโอคลิปหน่อยฮะ
เออ มันยังไงล่ะน้ำจิ้มด้วยนะพ่อน่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
ทหาร
เป็นคุณทหาร อ๋อ พี่นพ เป็นน้องหมากับคุณทหาร
อ่านี่เป็นทหารใหม่ไปกองนะฮะนี่
เออ
ก็เลี้ยงน้องน้องสุนัขนะฮะน่าจะเป็นสุนัขที่ใช้ฝึกของทหารเขานะฮะ
อืม
ก็ในคลิปนี้อยู่ใน TikTok นะฮะมีแคปชั่นว่าเปิดตัวแล้วนะ
อ่า
ไม่ใช่แฟนแต่ป้อนอาหารให้น้องบอกว่ามีน้ำจิ้มด้วยนะพ่อหวานหยดย้อยเอ็นดูน้ำลายย้อยเลยนี่
อืม เออ เออ คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าใน TikTok อ่ะ มันมีเทรนด์
ครับ
มีเทรนด์หนึ่งที่เหมือนประมาณว่าเป็น feel แบบป้อนอาหารให้กัน
อ๋อ
อ่า ทีเนี้ยคนป้อนเนี่ยไม่ใช่แฟน แต่เป็นใครก็ได้
อ๋อ อ๋อเหรอ โอ
เออ
้
เนี่ยแหละ เขาก็เลยน่าจะอยากทำแบบอินเทรนด์กับเขาบ้างไง
โอ
แต่ทีนี้หาเพื่อนไม่ได้หรือเปล่า
้ ใช่ก็เลยเอาน้องสุนัขมา
เลยเป็น เออ น้องหมามาแทนนะ แต่ว่าจริงๆควรผัดกันป้อนนะคะ
อืม
ดูน้องสิทำหน้าละห้อยเลย อยากจะกินกับเขาเหมือนกันเนี่ยพี่นพ
อืม โอ้นี่ก็เป็นไงฮะทหารไทยเราก็รักความสนุกสนานนะฮะ
เออ เอาไหมพี่นพเอาบ้างไหมเดี๋ยวหนูเรียกพี่อำพลมาให้ช่วยป้อน
ไม่ครับผมกินไก่อบโอ่งอย่างเดียว
เอา
ลดน้ำหนักได้นะไก่อบโอ่งอ่ะ
ก็ป้อนไก่อบโอ่งได้นะ
ไม่ใช่กินแล้วแกเนี่ยแกเป็นคนรักสุขภาพนะคนขายอ่ะ
อ่าอ่า
แกก็เออเป็นคนวิ่งคนอะไรเงี้ยแกก็ลดน้ำหนัก
<laughs>
กินแล้วมันถ่ายดีอ่ะผมอ่ะ
อ่า
กินแล้วถ่ายดี
คุณ คุณนี่ hard sell เหมือนกันนะ
ขายหน่อยเขาจะได้ให้ผมแจมแจม
อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะหมดเวลานี่เขาจะไล่เราอีกแล้วเนี่ย
ใครจะไล่อ่ะ
ฮะ
ไม่ไล่หรอกโฆษณาไก่อบโอ่งไม่มีไล่พูดได้ทั้งวัน
<laughs> อ่ะ มาที่คลิปต่อไปกันบ้างดีกว่า
อ้าวคลิปต่อไป
เป็นเรื่องของของกิน แต่ไม่ใช่ของกินแบบอะไรนะ
อืม
คือเป็นมาสคอตของร้านขนมปัง
อืม
เป็นร้านแบบคาเฟ่ แต่ทำไมมาสคอตตัวนี้ถึงต้องเอามาออกที่ช่วง Trending Now นี่
โอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าได้ออกช่วงเราอะ
ถูกคลิปมาค่ะ ไปดูกัน
ฮะนะ
นี่น้องหมี
ฮะนะ
เป็นเรื่องราวของน้องหมีนะคะ ที่ชื่อว่า Butter Butter Bear เนาะ
บัตเตอร์แบร์
อ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องหมีตัวเนี้ยเป็น influ หรือว่าเน็ตไอดอลท่านหนึ่งเลยนะ
นี่ของประเทศไทยนะฮะ
ถูกต้องของคนไทยนะคะ ร้านนี้อ๋อเป็นร้านเหมือนร้านขนมอะเนาะที่อยู่ในห้าง
อ๋อ
เอ็มสเฟียร์นะอยู่ชั้น
เอ็มสเฟียร์เหรอ
G ใช่ เขาบอกว่าจะมีเจ้าน้องหมีตัวนี้ค่ะ Butter Bear เนี่ย เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะมาสคอตใช่ไหมพี่นพเออทีเนี้ยด้วยความที่น้องอ่ะน่ารัก
อ่า ครับ
แล้วก็เต้นเก่งมาก เต้นได้ทุกเพลง
อ่า
เออเนี่ย เนี่ยดูท่าดูท่าดูอื้อหือ
เออดูคลิปจบแล้วนี่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
ทำไม
ไอ้เอ็มสเฟียร์นี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
<laughs> คุณนพรู้จักเอ่อ จี พี เอส ไหมคะ
จี พี เอส
ใช่
อ๋อ
หรือว่าปกติใช้แต่โทรศัพท์ปุ่มกด
ปุ่มกดได้อ๋ออยู่สุขุมวิทนะฮะ
เออ อ่าอยู่สุขุมวิทนี่น้อง
อ๋อทีมงานเรารู้ไฮโซเก่า
ใช่น้องเต้นเก่งมากนะ เขาบอกว่าใครที่อยากเจอน้องนะก็ไปหาได้นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะโชว์ความน่ารักทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นๆนะ
อ๋อ นี่อย่างเงี้ยนะถ้าให้เดานะคนจีนชอบ
ใช่ คนจีนชอบมากถึงขั้นแบบบินจากจีนมาไทยเพื่อมาเจอน้อง
เอ๊ะแล้วทำไมเขาไม่จ้างน้องบินไปจีนก็ไม่รู้
แล้ว <laughs> อ้าว ถ้าจ้างน้องบินไปจีนเงินจะมาเข้าไทยไหมล่ะคะนี่โห
อ่า โอ้โหคุณนี่ สุดยอดเลย
ติ๊งนิดนึงค่ะติ๊งนิดนึง
อีกในการท่องเที่ยวเลยสมกับที่ท่านนายกบอกนี่ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
ใช่ ใช่ท่าน ถูก
โอ้
ท่านนายกท่านเสริมศักดิ์จะต้องเอาดิฉันเนี่ย
ขับเคลื่อนเต็มที่
ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโฆษกแล้วเรื่องของ
โถผม ท่านเสริมศักดิ์นี่
การท่องเที่ยว
กับผมนี่สุดยอดแล้ว
ทำไม
ผมเป็นลูกท่าน
อ๋อ ก็ใช่ก็เป็นลูกอะถูกแล้ว
ลูกน้อง เกือบไปแล้วลูกน้องลูกน้อง
<laughs> เอออ่ะเขาบอกว่าน้องมาสคอตตัวนี้เนี่ย ตกชาวจีนเข้าด้อมได้เยอะมากๆ และประเด็นคืออะไรรู้ไหมคะ
อ่าประเด็นคืออะไรเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานซืน
อ่า
นอนไถ X เนาะทวิตเตอร์แหละ
อ่า
ไถทั้งวันเจอเจ้าน้องเนี่ย ขึ้นฟีดตลอดเวลาเลยพี่นก
ครับ
เขาถึงขั้นแบบมีเป็นกลุ่มกลุ่มแฟนแฟนคลับเขาอะเออเขาเรียกว่าแฟนดอมเนาะ
อืมอืมอืม อืม
มีเป็นกลุ่มแล้วก็คือมีเป็นกลุ่มไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ไปแบบเออคุยกับพูดคุยกับน้องได้ในกลุ่มไลน์น้องก็จะมาเออ
อืม อ่าอ่ากล้องกล้องรับผมหน่อย
อ่ะทำไมทำไมทำไม
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบอ่าช่วงที่สองอ่ะช่วงไอ้เศรษฐกิจให้ดูนะผมจะวิเคราะห์นะ
เออทำไม ทำไม
วิเคราะห์คุณณัฐอรพูดนะฮะ
ครับ
คุณณัฐอรไถทวิตทั้งวันแสดงไม่มีงานทำนะฮะ
<laughs>
ท่านหัวหน้าฮะต้องต้องให้ดีนะฮะอันนี้ผมเหมือนนะเหมือนช่วงสองนะ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือน
อ่า ดรแจ็คดรแจ็คดรบุ๊กดรบุ๊ก
เหมือนคุณคะดรแจ็คอ๋อ
ดรแจ็คกับดรบุ๊กเขา
อ๋ออ๋ออ๋อเอาไม่มีใครให้วิเคราะห์แล้วต้องมาวิเคราะห์ดิฉัน
นี่อ่า เดี๋ยววิเคราะห์วิเคราะห์เผื่อเผื่อไงเผื่อเขาเห็น
อ่า
เอาเอาไปอยู่ช่วงสองได้
หมอได้ได้ทุกคนคะ อ่ะพี่คุณบุ๊กคุณบุ๊กรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาอยากจะไปช่วงสองได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าโอเคครับวันนี้โอ้
โอเค ก็หอมปากหอมคอแหละ
ก่อน ครับผมแต่ขอฝากไว้ก่อนนะฮะจบรายการเราช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะโอ้โหลงทุนลงแรงกันไปนะฮะ
อืม เออ อ่ะ
แหมอยากให้ไทยเราประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งกับฟุตบอลโลก
ใช่ คิดว่าพี่จะฝากไก่อบโอ่ง
แต่องค์ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากใหม่
<laughs> โอเค
โอเคครับ
อ่ะอย่าลืมนะคะคืนนี้นะหนึ่งทุ่มครึ่งใช่ไหมพี่นพ
หนึ่งทุ่มครึ่งเพจ Facebook ช้างศึกครับกดเข้าไปดู
อืม ครับ
ขอร้องอย่างเดียวอย่าดูช่องทางธรรมชาติ
ยังไง เอออย่าดูเถื่อน
เพราะมาดาม มาดามแป้งนี่ลงทุนอย่างสูงเพื่อให้เราได้ดูกันดูฟรีๆช่องฟรีทีวีก็ไทยรัฐทีวีถ้าไม่ได้ยังไม่กลับไม่ถึงบ้าน
เออ ถูก ครับ อืม
รถติดอยู่ตอนนี้
อืม
ก็ดูช้างศึกดูได้เลยฮะ
เออ ได้เนาะนอกจากนี้เนี่ยขอฝากช่องเราไว้ด้วยสินะคะ
โอเค ใช่ครับ
ก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะพวกเราทั้งสามช่วงนะคะได้ในรายการ Thailand Connect นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะพี่นพเวลา
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปครับโดยเฉพาะช่วงสามช่วงอื่นเขาคนดูเยอะแล้วมาดูช่วงสามกันเยอะๆครับ
โอ้ ใช่ <laughs> ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
นี่ ครับผม
เขาจะบอกว่าเราแบบไร้สาระกันหรือเปล่า
ครับ
ถ้าอยากดูอะไรที่มันผ่อนคลายผ่อนคลายไร้สาระไม่มีประโยชน์ก็ช่วงเราก็ได้
โอเคก่อนจะไปนะครับฝึกสมองกันสักนิดหนึ่งถ้าเรามีห้า
อ่า ทำไม
ลบออกสองเหลือเท่าไหร่ครับนี่บ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ